สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนครับท่านเพราะว่าค่อยไม่ค่อยมีเวลาครับท่าน แต่เหรียญนี้มีราคาที่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับท่านจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้ จะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่สำหรับ ยู เอ็น ซี นั้นไม่ต้องพูดถึงครับราคาก็ดีอยู่แล้วครับท่าน เพราะว่า เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากพอสมควรครับท่านพูดง่ายๆก็คือถ้าติดอยู่ในสิบ อันดับที่หายากแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับท่านจะหาไม่เจอง่ายๆครับท่านอาจจะเจอครับแต่ใช้เวลา แต่จะใช้เวลาสักหน่อยครับเดือนสองเดือนสามเดือนประมาณนั้นแหละครับท่านดีไม่ดีอาจจะไม่เจอเลยอาจจะเป็นปีสองปีหรืออะไรนี่ครับท่าน ของอย่างนี้มันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเหรียญที่ผลิตน้อยนั้นราคาดีอยู่แล้วแต่ถ้าผลิตมากแล้วราคาจะลดลงมาเรื่อยๆอย่างว่านั่นแหละครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านเข้าใจตามนี้นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเนี่ยลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยดูดีนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับ แต่มันมีรอยแตกแตกแยกอยู่นะครับเนี่ย เก้าเหลี่ยมนะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็เช่นเดิมครับภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่านเป็นเหรียญที่คมชัดแจ๋วมากครับตัวหนังสือชัดเจนมากดูดิครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็บรมรูปพระองค์ท่านก็ สวยคมชัดมากครับท่าน ถ้าทำการล้างแล้วจะสวยงามมากกว่านี้ราคาก็อยู่ที่ตรงที่เราทำการล้างแล้วครับและส่งไปประเมินราคาให้ นักสะสมมืออาชีพเขาจะตีราคามาให้เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับเนี่ย คมชัดแจ๋วไหมโอเคครับเหรียญคมชัดแจ๋วมากครับไม่มีการสึกหรออะไรมากมายครับท่านแต่ก็คมชัดชัดแจ๋วมากครับให้ดูใกล้ๆเลยครับดีกว่าครับนี่ครับ โอเคมากนะครับแบบนี้ครับนิกเกิลผสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทเนี่ยอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับคมชัดแจ๋วมากไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับท่านมีก็น้อยมากครับ พลิกกลับมาดูด้านหลังเป็นไงบ้างครับเนี่ยนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อย สามสิบสามครับท่านนี่ครับติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากซะด้วยสิครับอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อันดับที่แปดครับท่านอันดับที่แปดของเหรียญที่หายากนะครับสำหรับปีสองห้าสามสามเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสามหรือไม่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับท่าน เพราะว่าปีพศ เหรียญสิบบาทปีพศ สองห้าสามสามนั้น จำนวนการผลิตอยู่แค่ หนึ่งร้อยล้านเอ้ยหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเองครับท่านหนึ่งร้อยล้านเฉยเลยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นเองครับท่านเป็นแค่เหรียญที่ระลึกให้กับนักการทูตต่างๆในประเทศต่างๆในในปีพศนั้นนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยและก็ห้าบาทอาราบิกนะครับ แล้วมาดูกระเบื้องครับอีกจุดหนึ่งครับกระเบื้องสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี้นะครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่แปดนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญเท่านั้นเองครับท่านสามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะนะครับสามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญครับ ในระดับ ยู เอ็น ซี เหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อเหรียญนะครับท่าน อันนั้นข้อมูลเก่านะครับ ผมสลับกันกับข้อมูลเก่าข้อมูลใหม่ครับเรามาดูว่าข้อมูลใหม่เขาขยับขึ้นให้เท่าไหร่ ขยับขึ้นมาอีกสามสิบบาทครับท่านเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท จ้าเอ๋ครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป๊ะพอดีเลยครับท่าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแต่ถ้าผ่านการใช้แล้วครับเท่าไหร่ครับเนี่ย ตกอยู่ที่เหรียญละสี่สิบถึงหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับท่านสำหรับปีสองห้าสามสามนี้นะครับ